ลายสายที่เป็น Type C นะครับ เสียบเข้ากับมือถือโดยตรงเลยนะครับผม เสียบปุ๊บก็เล่นได้ทันทีเลยนะครับ รับไป ตีแรงยังวะ เห็นไหม ดับเบิลยู เอ ดี เอส ได้เลยนะครับ มันมีลูกศรบอกในที่คีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมลูกศรชี้บน เห็นไหมเล่นได้นะ ยิง นี่ เดินหน้า ก็ได้นะ เห็นไหม นี่ เกมนี้ก็เล่นได้นะครับ Diving Empire เนี่ยครับก็ขอสวัสดีผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะลองใช้ตัวแปลงตัวนี้นะครับ ทดสอบเล่นเกม Roblox กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันสามารถจะเล่น map อะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีพวก map Foggy Friday นะครับ Arsenal นะครับ King Legacy นะครับ แล้วก็ที่ฮิตๆกันก็จะเป็น map อ่า Blox Fruits นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ให้เราเสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดเข้าไปในช่อง ยู เอส บี นะครับของตัวแปลงตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่สามช่องนะครับ เราสามารถเลือกเสียบได้เลยนะครับ ว่าจะเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ผมจะให้ ผมจะให้คีย์บอร์ดเนี่ยเสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมาส์นะครับ เสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี ฝั่งขวาสุดนะครับ หรือว่าจะเสียบฝั่งนี้ก็ได้ แต่ผมขอเสียบฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ปลายสายที่เป็น Type C นะครับ เสียบเข้ากับมือถือโดยตรงเลยนะครับผม เสียบปุ๊บก็เล่นได้ทันทีเลยนะครับ ไม่มีการตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ตอนนี้เล่นได้แล้วนะครับ ครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการจัดวางนะครับ ว่าจะวางแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมก็จะวางไว้ข้างหลังแล้วกันนะครับ ไอ้ตรงสายตรงนี้นะครับ มันสามารถดัดได้นะฮะ เนี่ยผมดัด ไปข้างหลังแบบนี้ได้นะฮะเนี่ย นะมันมันดัด มันงอ มันอะไรได้หมดเลยเนี่ยเอาแมปอาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะครับ กด play เนี่ย ใช้ได้แล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ อันนี้ให้เลือกอะไรโหวต เห็นไหมเล่นได้นะ ยิง นี่ เห็นไหมฮะ เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ปืนใหญ่ยิงใส่กัน กระเด็นเลย เห็นไหมเห็นไหมขยับได้ปกติเห็นไหม คือไม่ต้องตั้งค่าอะไรยุ่งยากเลยนะครับเล่นได้เลยนะฮะ อันนี้อาร์เซนอลนะครับกดปิดไป แมปอื่นดูนะครับ Funky Friday แล้วกัน เออ Blox Fruits ก่อนดีกว่า ก็นิยมเล่นกันเยอะเลยนะครับบอกเอ้ยแมปนี้นะ Blox Fruits เพไป ถ้าเกิดว่ามันลูกศรมันเคลื่อนที่ช้าก็กดที่ ดี พี ไอ ได้นะครับ เห็นไหมฮะ สอง กด Z เหรอ โอ้ปล่อย skill หนึ่ง combat สามคาตานะ สอง ถึงถึงเวลาใช้พลังแล้ว กดสองก่อน รับไป ตีแรงยังวะ ปล่อยพลังให้ดูที อย่างเท่ อันนี้แมป Blox Fruits ก็เล่นได้ปกตินะครับ อ่าแมป King Legacy นะครับ มันก็คล้ายๆ Blox Fruits นะครับแบบนี้ มันลอก map กันมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมันคล้ายๆกันเลยนะ เห็นไหมเล่นได้ นี่ สองใช้หมัด หนึ่ง X X กด X อืมปล่อยพลัง Wind Walk Z อือหือ แล้วก็เวลาซูมเข้าซูมออกเราก็กดที่ลูกเลื่อนนะครับลูกเลื่อนของเมาส์เนี่ย เห็นไหมมันก็ซูมเข้าซูมออกได้นะฮะ นี่ นี่อย่างเท่ อ๋อปล่อยพลังไปซะละ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ซูมได้ซูมเข้าซูมออกได้นะ คิเลกาซี่ก็เล่นได้ปกตินะครับ Funky Friday บ้าง Funky Friday ก็ มันก็จะเป็นเกมคล้ายๆเกม Audition นะ เดี๋ยวลองลองเข้าไปเล่นดู ไหนดีวะตรงนี้หน่อย E กด E ค้างนะฮะ สำหรับการกดลูกศรนะครับ W A D S ได้เลยนะฮะ เอาเอาง่ายๆได้ไหม ต้องมองไม่ทันนะฮะ อันนี้แล้วกันนะ เลือกเทมเพลต มาเนี่ยเห็นไหมกดเห็นไหม W A D S ได้เลยนะครับมันมีลูกศรบอกในที่คีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับเห็นไหมลูกศรชี้บน ขวาล่าง ล่างซ้ายขวานะครับเห็นไหม ก็กดตามนี้เลย เว้ยกดไม่ทัน จะแข่งกับเพื่อนนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมเล่นแมปนี้แมปสุดท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเล่นให้จบเลยแล้วกัน โอเคจบแล้วนะครับเอาอีกสักแมปหนึ่งดีกว่าเนาะ ยังไม่แมปสุดท้ายนะฮะ เอาเกี่ยวกับแข่งรถอ่าได้ไหมเราลองดูนะฮะ Driving Empire Empire นะฮะ เพไป ซูมได้ซูมเข้าซูมออกได้ เล่นยังไงไม่รู้แบบนี้ อันนี้เมื่อกี้เราไปนั่งรถเขาเหรอ มาแล้วลงจากรถทำยังไงวะ โดนพาทัวร์ซะแล้ว อ๋อนี่กระโดดออก ซูมเข้าซูมออก จะรถได้ไหม เดินหน้า ก็ได้นะเห็นไหม นี่ เกมนี้ก็เล่นได้นะครับ Driving Empire เนี่ย เบรก เนี่ย ชนโอ้ไม่เป็นไร ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม ROBLOX นะครับก็คือสรุปก็คือมันเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ สรุปก็คือมันเล่นได้ทุกแมปเลยนะครับผมแล้วก็ใช้งานไม่ยากนะครับผมเสียบปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับไม่มีการตั้งค่าไม่ต้องลงแอปอะไรให้ยุ่งยากนะครับผม สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ